เพื่อนๆครับเช้านี้นะครับ เราพาท่านมาที่ บ่อน้ำนะครับ ที่โคกหนองนานะครับ ก็จะมีพื้นที่บ่อน้ำประมาณไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีที่นาไร่ครึ่งนะครับ ที่เหลืออีกอย่างละครึ่งไร่ก็จะเป็นเถียงนาแล้วก็จะเป็น ที่ปลูกต้นไม้อีกประมาณไร่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู ลอบ ดักกุ้งกันนะครับ นี่สอดใส่ไว้นะครับ วันนี้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ มาดูอันแรกกันครับ ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ข้างล่างนี่ผมใช้หินถ่วงไว้ โอ้เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับ มีครับ มี อันแรก โอ้นะครับ มีก้ามกรามนะครับ มีก้ามกราม2ตัว นะครับ แล้วก็ มีเคฟิชล็อบสเตอร์น้ำจืด1ตัวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะจับใส่ถังกันนะครับ อันนี้เป็นกุ้งก้ามกรามที่ โอ้ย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  นะครับ ที่เราปล่อยไว้เกือบจะ2ปีแล้วนะครับ จะ2ปีแล้ว นะครับ นี่มีตัวไข่ด้วยครับ มีตัวไข่ด้วย ชุบ นี่ครับมีตัวไข่ด้วยครับ โอ้ยหนีบมือด้วย โอ้ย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  โอ้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเจ้าไอ้ เคฟิชครับ นี่ครับล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับผมเลี้ยงด้วยกันนะครับ เลี้ยงด้วยกัน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอันที่2กันครับ มาดูอันที่2ครับ นี่ได้มาแล้ว3ตัวครับ มาดูอันที่2อ้าวดึงขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาแล้วครับ ดึงขึ้นมาแล้วโอ้เห็นแล้วครับ เห็นแล้วมีครับมีก้ามกรามตัวหนึ่ง มี ก้ามกราม โอ้3ตัวครับ มี crayfish ด้วย มี crayfish ด้วยครับ มี crayfish 3ตัว นะครับ มี crayfish 3ตัว เดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีก้ามกราม3ตัวครับ มี crayfish 4ตัว นะครับ มี crayfish 4ตัว จุ๊บ เดี๋ยวเอานี้ให้ดู โอ้ อันนี้นะครับ ไอ้ crayfish นะครับ ดูครับ มีไข่เต็มท้องแล้วครับ ต้องปล่อยไปนะครับ มีไข่เต็มท้องเลยครับ ปล่อยลงน้ำไปครับ มีไข่เต็มท้องเลย มีไอ้ตัวเล็กด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆ ไอ้ลูกมันนะครับ ไอ้ crayfish เล็กๆนะครับล็อบสเตอร์น้ำจืด อันนี้ก็ต้องปล่อยนะครับ ต้องปล่อยไป นี่ครับก้ามกราม1อันนี้ล็อบสเตอร์น้ำจืด2หรือก้ามแดงนะครับ เรียกบาง เรียกง่ายๆก็คือก้ามแดงนะครับ ก้ามแดงนะครับ อันนี้ก็ก้ามแดงครับ นี่ก็ก้ามแดง อันนี้ โอ้ก้ามกรามครับ โอ้นี่ดูครับได้ เยอะแล้วนะครับ นี่เพิ่งอันที่2นะครับ เราใส่ไว้4อันนะครับ ก็บ่อนี้จะบ่อยเฉพาะ นะครับ กุ้ง ก้ามแดงกับก้ามกรามนะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่ มาดูอันที่3กันครับ อันที่3 ดึงขึ้นมาเลยนะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ เหยื่อที่ใช้ล่อก็จะเป็นอาหารกุ้งหรือไม่ก็พวกปลานะครับโอ้อันนี้มีตัวเล็กด้วยครับมีก้ามกราม ก้ามกรามนะครับ3ตัวแล้วก็มีก้ามกรามตัวเล็กแสดงว่าเขาออกลูกเองได้นะครับ เพราะว่าเราปล่อยไว้เนี่ยก้ามกรามนี่เกือบ2 ปีเลยเนาะครับตั้งแต่กรกฎานะครับปี64นี่ครับนี่ให้ดูตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ อุ้ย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  อ่ะอ้าว นะครับนี่ครับ นี่ครับก้ามกรามตัวเล็กนะครับ อายุน่าจะไม่กี่เดือนนะครับนี่แต่เขาออกลูกเองได้ครับออกลูกเองได้ ปล่อยไปครับ นะครับ กามแดงรอบไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ อันนี้ก้ามกรามครับ ก้ามกราม อันนี้ก็ ก้ามกรามครับ ไซส์กำลัง นะครับพอดีย่างเลยนะครับอันนี้น่าจะนะครับ20 ตัวโลแล้วนะประมาณนี้ครับอันนี้โอ้ตัวใหญ่ครับตัวผู้ครับ กล้ามน่าจะหลุดไปข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับคอนโดดักนะครับกุ้งที่เราใส่ไว้อันที่4นะครับอันที่4กันนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับนี่ครับดึงมาแล้วมีไหมครับมีครับเห็นแล้วครับเห็นก้ามกรามหนึ่ง ก้ามกรามสองอ๋อนี่ได้ก้ามกราม2ตัวครับ นะครับได้ก้ามกราม2ตัวนะครับ นี่เราจะนะครับจับออกมาดูซิครับตัวใหญ่ขนาดไหนอุ้ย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 ครับโดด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  นี่ครับ นี่ครับ ตัวไล่ๆกันนะครับไล่กัน อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่ง ชุบชุบชุบต้องระวังนะครับเวลาจับนะครับก้ามเขาหนีบก็เจ็บคนสมควรนะครับ นี่ครับโอ้ได้กำกามมา6 7 8ตัวนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ เพียงพอสำหรับอาหารมื้อเช้าครับ